ค่ะขณะนี้เราอยู่วัดเราอยู่ในถ้ำดอกบัวนะคะ ซึ่งเราได้มาทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีที่นี้ และมีถวาย ธาตุทั้งสี่ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟค่ะ และมีถวายชาม แก้ว แล้วก็ถ้วยด้วยนะคะ ในที่แห่งนี้ชื่อถ้ำดอกบัว มีประวัติที่มาก็คือเป็นถ้ำในนี้มีถ้ำและมีดอกบัวอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ก็ หลังจากนี้ก็คือเราได้ถวายพระป่าสามัคคีเรียบร้อยแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเราได้ถวายพระพุทธโสธรพระพุทธรูปด้วยนะคะ ธาตุทั้งสี่ที่เราได้นำมาถวายก็คือ ดิน น้ำ ลมเราถวายเป็นพัดลมค่ะ แล้วไฟเราถวายเป็นหลอดไฟนะคะ หลังจากที่เราได้ทำบุญกันมา เราออกเดินทางจากวัดอินทรามมา เมื่อวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 40 นาทีเศษนะคะ ต่อมาเราได้มาทำบุญที่พระธาตุศรีสองลักษณ์นมัสการพระธาตุศรีสองลักษณ์ค่ะ ต่อมาเราก็ได้มาพักที่ โรงแรมเลยออคิดนะคะ แล้วก็เช้าวันนี้ เราได้มา ทำบุญต่อที่ คุนหมิง เมืองไทย และก็ต่อด้วยทำบุญที่นี่นะคะ วัดถ้ำดอกบัวค่ะ ก็ ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ หวังว่าทุกท่านที่ได้ชมวิดีโอนี้นะคะ จะได้บุญด้วยกันทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญทุกท่านค่ะ